ครับนะครับก็รายงานเพิ่มเติมจากความคืบหน้าเมื่อคืนนี้เรื่องของการอพยพของคนไทยนะครับก็เป็นที่น่าเสียใจว่า มีรายงานเพิ่มมาว่ามีคน แรงงานไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก1เป็น21นะครับตอนนี้เรื่องของ การเอาเครื่องบินเข้าไปก็ยังมีความคืบหน้าจากเมื่อคืนนี้ แต่ทางกระทรวงต่างประเทศก็ได้รายงานมาว่าเรามีความพยายามที่จะหาช่องทางอื่นในการอพยพ ไม่เป็นทางเรือซึ่งน่าจะดีที่สุดแต่ว่า ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าจริงแล้วท่าเรือที่อพยพคนได้ก็ต้องผ่านกาซา เพราะฉะนั้นก็เป็นโซนอันตรายซึ่งท่านทูตไทยประจำอิสราเอลก็บอกมาบอกว่า น่าจะลำบาก ก็มีทางนึงก็คือผ่านทางรถยนต์ออกจากทางจอร์แดนนะครับก็ พยายามดูแลอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ ไม่ใช่แค่ส่งบุคลากรจากกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียวหน่วยงานรัฐอื่นซึ่งขอไม่เปิดเผยแล้วกันที่มีความชำนาญในเรื่องของการอพยพเนี่ยก็มีการติดต่อเข้าไป แล้วก็จะมีการส่งบุคลากรเข้าไปอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนไทยให้ มีการเคลื่อนย้ายออกมาได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดครับ
อย่าง15คนเมื่อวานที่มาได้แค่ 4คนตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบน่าจะออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดยังไม่มีก็น่าจะออกมาแล้วนะครับ เมื่อคืนขึ้นเครื่องมาแล้วเท่าไหร่นะ15ขึ้นมาได้แล้วครับได้แล้วครับ15คนครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็เย็นๆนี่เดี๋ยวบอกอีกทีนึงน่าจะมีข่าวเพิ่มเติมมานะครับ ขอบคุณครับ
รีบยิงดีกว่าไปเดี๋ยว
รายงานเพิ่มเติมจากความคืบหน้าเมื่อคืนนี้เรื่องของการอพยพของคนไทยนะครับก็เป็นที่น่าเสียใจว่า มีรายงานเพิ่มมาว่ามีคน แรงงานไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก1เป็น21นะครับตอนนี้เรื่องของ การเอาเครื่องบินเข้าไปก็ยังมีความคืบหน้าจากเมื่อคืนนี้ แต่ทางกระทรวงต่างประเทศก็ได้รายงานมาว่าเรามีความพยายามที่จะหาช่องทางอื่นในการอพยพ ไม่เป็นทางเรือซึ่งน่าจะดีที่สุดแต่ว่า ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าจริงแล้วท่าเรือที่อพยพคนได้ก็ต้องผ่านกาซา เพราะฉะนั้นก็เป็นโซนอันตรายซึ่งท่านทูตไทยประจำอิสราเอลก็บอกมาบอกว่า น่าจะลำบาก ก็มีทางนึงก็คือผ่านทางรถยนต์ออกจากทางจอร์แดนนะครับก็ พยายามดูแลอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ ไม่ใช่แค่ส่งบุคลากรจากกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียวหน่วยงานรัฐอื่นซึ่งขอไม่เปิดเผยแล้วกันที่มีความชำนาญในเรื่องของการอพยพเนี่ยก็มีการติดต่อเข้าไป แล้วก็จะมีการส่งบุคลากรเข้าไปอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนไทยให้ มีการเคลื่อนย้ายออกมาได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดครับ
อย่าง15คนเมื่อวานที่มาได้แค่ 4คนตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบน่าจะออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดยังไม่มีก็น่าจะออกมาแล้วนะครับ เมื่อคืนขึ้นเครื่องมาแล้วเท่าไหร่นะ15ขึ้นมาได้แล้วครับได้แล้วครับ15คนครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็เย็นๆนี่เดี๋ยวบอกอีกทีนึงน่าจะมีข่าวเพิ่มเติมมานะครับ